กาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกอกิจเกษตรบ้านนานะครับ ครับเมื่อนี้เฮาจะมาเบิ่งวิธีการเพาะกล้าพริกกันนะครับกล้าพริกจะลงถาดแล้วนะครับ หลังจากที่เฮาเพาะกล้าได้มาเป็นต้นน้อยๆแบบนี้แล้วนะครับเฮากะสิมาจิ้มลงถาดกันนะครับ เป็นหยังคือบ่เพาะใส่ ถาดเลยหนึ่งความสม่ำเสมอของต้นกล้ามันบ่เท่ากันนะครับ ก็เลยผมก็เลยว่าแบบนี้จะดีกว่า ครับถาดนี้เป็นถาดหนึ่งร้อยหลุมนะครับ นี่นะครับถาดหนึ่งร้อยหลุมอุปกรณ์ก็จะมีไม้ไม้จิ้มลูกชิ้นนะครับ นี่นะครับไม้จิ้มลูกชิ้นเอาไว้ถ้าจิ้มนะครับ ไอ้ถาดนี้เป็นถาดหนึ่งร้อยหลุมนะครับ ผม ตัวนี้ก็จะเป็นกล้าพริกครับ ตัวนี้ผมเตรียมไว้ ประมาณ ได้ไอ้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับก็สามารถจิ้มลงได้แล้ว ครับผม ครับ วิธีการก็คือ เอา น้ำกาพริกม้วนนี้ออกมาจากแปลงแล้วครับ ก่อนที่เอาออกมาเราต้องรดน้ำก่อนนะครับ ผม ถอดขึ้นมาเลยนะครับ ผม นะครับ ต้นที่สมบูรณ์จะมีรากรากซ้ำนี่ก็กระติดนะครับ ครับเดี๋ยว ลุยเลยครับเลย ต้นง่ายแล้ว ถอนขึ้นมาเลยครับ ถอนขึ้นมาก็จะได้ประมาณนี้ครับผม ครับเราจะถอนไป ถอนขึ้นมาไว้เลยนะครับ ถอนขึ้นมาไว้จังสิ ก็บ่ต้องถอนหลายนะครับ ถอน เพราะแต่ว่าให้มันได้เท่าละร้อยละร้อย เพื่อความบ่เหี่ยวนะครับ มากองไว้ก่อนก็ได้ครับ ผมบ่ได้เพาะลงไว้ถาดเพาะเลยนะครับ เพราะว่า ต้นมันบ่เสมอกันนะครับเลยเอามาแบบนี้ครับ มาแบ่งอายแบบนี้ครับ ครับ หลังจากได้มาแล้วนะครับ เราก็จะมาจิ้มลง ลงถาดเลยนะครับ ผม โดยการใส่ทีละต้นนะครับ หนึ่งต้นต่อหนึ่งหลุมนะครับ วิธีการก็จะ จิ้มลงหลุมเลยนะครับ นี่ครับแล้วแล้วครับหนึ่งต้นสองต้นนะครับ เฮ็ดบ่ยากครับผม เป็นการใส่เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ไอ้คันมีเด็กน้อยก็ให้เด็กน้อยมาเฮ็ดซอยก็ได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ใส่บ่ได้นะครับบ่มีหากนะครับ ก็ต้องค่อยๆระมัดระวังในการถอนด้วยนะครับผม แบบนี้ ต้นกล้าจะฟื้นโตเร็วนะครับ การให้น้ำหลังจากที่เฮา อันนี้แหละให้น้ำทุกสี่ชั่วโมงนะครับ เพื่อ ลดการคายน้ำ เพราะว่าต้นกล้าพริกนี้มันจะบอบช้ำได้เร็วมากครับ จิ้มลงไปเลยนะครับผม หนึ่งต้นต่อหนึ่งหลุมนะครับ ตัวนี้เป็นถาดเป็นถาดหนึ่งร้อยหลุม ก็สิใส่ประมาณหนึ่งร้อยต้น หนึ่งร้อยสี่ต้นนะครับ มันแถมมาอีกสี่หลุมนะครับ แล้วก็จะบีออกเลยนะครับ จับจิ้มลงไป ดินเพาะผมแนะนำให้เป็นดิน จากต่างประเทศนะครับ เป็นดินดินน้ำเข้าจากต่างประเทศ เพราะว่าดิน ดินเพิ่นจะบ่มีเชื้อรานะครับ จะทำให้รากบ่เน่านะครับ จิ้มลงไปเลยครับผม ค่อยๆเฮ็ดนะครับ มันซ้ำไว้ต้นพริก เอ่อแง่เป็นหูแล้วก็กดหากลงไปครับ นี่นะครับ แยกออกเลยครับ หนึ่งต้นต่อหนึ่งหลุมครับ วิธีการแยก บ่ต้องเอาขึ้นมาหลายนะครับ จาก จากไอ้กระบะเพาะ สามารถเป็นอาชีพได้นะครับผม เพาะกล้าพริก หรืออันต้นต้นไม้ชนิดอื่นๆ จิ้มลงไปเลยครับ เฮ็ดง่ายๆครับ ถาดหนึ่งก็ได้ร้อยต้น กันคิดกันขายกับต้นละบาทก็ได้เงินร้อยบาทแล้วครับ หลังจากเราจิ้มแล้วแล้วเราก็ต้องรดน้ำนะครับ จิ้มลงไปเลยครับ ตอนนี้ต้นมันจะบ่เที่ยงนะครับ อีก บ่เที่ยงบ่ตรงนะครับ หลังจากมันตั้งตัวได้มันก็จะ จะตรงนะครับ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งกลับมาเบิ่งกันอีกนะครับ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวจังได อาทิตย์หน้าผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ ว่าผลงานจะเป็นจังไดครับ ครับ สวัสดีครับผม